เน ah, <c oughs> yeah. <sh> ี่ยม I mean ันเห็ดอ่ะเนี่ยข้าวเดียวอ่าอันนี้ซื้อมาเถีงว่านางอะไรแต่ตัวนดียวเดี๋ยลูกขี้ลื้อเนี่ยก็นนีแรกพี่น้องลูกขี้ลื้อเนี่ยนี่ก็อโอ้ยนอุ่ยเย็นจะพูดน้อยแล่นตำผักกระตาดในโต๊ะเครื่องในบริเวณอย่างเนอะอันนี้นี่ลุงว่าอีแล่นตำเนี่ช็อตบ่เฮ้ยช็อตเฮ้ยช็อตพอต่างแล่นก็ได้เอามือ ขวดพนมเลก็ไปแล้วแม่นมาพลโคจรไหนกันชื่ออะไรชื่อไหมนะพี่น้องโอ้โหป้ามันฮักเปิ้อนนี่ฝนน้อยนี่น่ะเลยเออตกกระวังนี่ให้ผู้น้อยน่ะมีให้เขาเล่นไล่กันแล้วลุ้ได้ไหมนังเลยอ่าโอ้ยนอพาร้านตากแดดมาแล้ววะที่นี่น่ะจะน้อยเป็นไข่หรอกนะพ่อเอ้ยอ่าพ่อพ่อถามเลยกินอยู่บนหลาบงัว Hả? Chín mà. Rồi. là mua nó. Rồi. thôi xin bài tạ lạt. Rồi. ở miền đi coi. Mà mày tu ơi, mà tới sai đê nó. Hắn ao à, luôn ơi. Ba Tao áo bay hết nhắng đây nè. Ôi phai nhà. Hả? À, phai nhà. Áo bay phai กับแบกบ่ได้เจ็บเอวเมื่อยเจ็บแอวเจ็บแอวเมื่อยนะบ่เมื่อยนักเนาะบ่ได้เมื่อยธรรมดาธรรมดาเออเมตู้นี่เป็นเอื้อยของเมตู้นี่บ่เออเจ้าวเมย์ของอันว่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้เมตู้ของอ่าเมย์ของน้องน้องฝนนี่แหละอ่าจะถามเนี่ยว่าเฮือนนี่เพิ่นเฮ็ดมาแต่เฮิงแล้วบ่เมตู้เฮิงเลยแล้วทอดบ่สามสิบปีเขาว่าจักษ์กว่ากันไปแกะเออ พี่น้องเอ้นี่ทางเขื่อนนองน้ำฝนน้อพี่น้องทางกันว่าไปบุญบ้านเฮาเพราะว่าพันนี้เนี่ยอยากมาถามมาสันวะกู้าาซ้ำสิบปีนะอ๋อแล้วลวอันนี้คือสิเป็นทางขึ้นทางนี้เป็นโมเมนตู่นี่นะเจ้าเออทางขึ้นทางนี้พี่น้องเอ้เขื่อนน้องน้ำฝนโมเมนต์ทางพุ่นเลยคือว่าและเป็นลมมันปวกปออกินเบิ่อไหร่พูน่ะกินแล้วล่ะมันหลายปีอะไรรังกระสีอัน<ม>นี้เมื่อไหรคือเขื่อนอแม่ใหล้ลปลวกกิน บวกก็กินคือกันกินคื้กันแล้วลน้องสาวคนนี้ติดกันกับอีแม่เลยบอกพี่น้องพ่อแม่เดียวกันเลยไทอันนี้แหละอัอนเพื่อนไปตู้นี่นะไปตู้นี<า>โโโ่โอ้โดยโดยโทางไ่ตู้แล้วอ,อนวานี้อย่างนี้ว่าเข่าอยู่เพื่อนกับบุ้มีกินคืนนนอก,กันบ่เจ้าก,กันเะบ่าม่ตู้ลูกไปวัดน,นี่ลูกไปว่านี่ได้ยัง ได้เขาได้เขาได้เป็นสอบบ่ได้บ่ได้เลยแล้วโลหนึ่งช่งโลขั้นแหละโลนึงสองโลโลเสไรซ์มือนี่นะสิบสิบปลายพันเออมึงอกี้ไปเอาปอพี่น้องไปไผ่ห้าไผ่ห้าเสร็จยังไม่เห็ดขอกแห่ขอกงัวบ่แล้วมงเฮือนพันแล้วดุยไผ่เห็ดนี่แม่เห็ดไผ่ที่เห็ดมงเฮือนเงินติดกระเป๋ามีเท่าไรซเดี๋ยวนี้นะยืนนี่งบนมีพกเก็บบนมีพกกีบเลย สมมติเพิ่นขายมาขายพุ่มพวงสิบบน้ำลายเหยื่อยนต์บ่ยายก็เฮ็ดว่าได้บ่มีลูกเลยดอยดอยใครหพ่อกเสียแล้วพ่อกเสียแล้วบ่มีคนอยู่เลยมีคนเฮ็ดเลยพ่อไ่ตู้แล้วพี่น้องก็เลยถามอันนี้เบิ่งเศียเอาเงินให้ไ่ตู้ก่อนพอได้เบิ่องละฐานฮะโย่เนี่ยเพิ่นมีความสามารถเพิ่นกับปันขาได้เนาะพ่อเนาะพอได้เงินออ คุนทานพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเขาไปใช้อะไรอีละอันนี้จะไปปั่นตั่างๆค่ฮะจะไปหาเราตักสบายให้เขาเจ้าอ๋อโดยโดยเอาสบายดีแล้วนังเด้อโดยโดยนี่แหละพรีมีทางผู้ใหญ่พันพี่น้องเอ้ยเนาะพันอยากถามเรื่องผ้ากระจงกระจาดเรื่องเฮือนน้องฝนนี่แหละชื่อจุกนมร้านไปซื้อจุกนมให้ร้านร้านแข่าดีร้านกัดอ่าบ่ฝน เงื่อนหลังนี้ลุงขอยัดถามในน้องกันว่าอันนี้นี่เจ้ามาตั้งแต่เจ้าจำความได้เมนหลังนี้เลยบ่โดยเพิ่นอ๋อหมายคุณสามสิบกว่าปีเลยวุ๊ตัวเฮ้ยเนี่ยขันบอกกลัวกลัวแล้วแม่ไม่ตู่คนก็บอกยังบอกว่ากลัวบ่ไม่ตู่กลัวอะไรอ่ะเออตทันก็ได้ดูเลยเงื่อนหลังนี้อ๋อดอยดอยดอยอ่าอ่าว่าไงกับนี่แหละพี่น้องไปพากระจาดนี่หมายคุณเปลี่ยนลายเทือแล้วเนาะ พากระจาดมันกับคือว่าอะไรแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นทามมานะแบบว่าทางเกิดไม่โตให้บ่มีบ่ฉังมองฮะเออกระดาษกระติกโดยโดยทั้งน้ำฝนที่ไปอ้อนว่าอย่างนะเอาไม้ตากผ้าว่าสิมาเบิ่งอยู่นี่แต่ว่ามันบ่มีเบิ่งอยู่ไส่เลยนะอันนี้อันนี้หัวนี่ฉันนะเฮ็ดนด็ไปดูนะไม่จังไพรอันนี้เอาไว้ยังไม่จังไพรน่ะ đôi. rồi đôi. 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 เจ้าเอคนับไปฟันโนดเอ้าอีแม่อ่ะอันนี้เอาให้แม่ไว้ติดถุงเนอะอ้ยพี่น้องเงยเนาะสาวพันโอ้ยเอาเอาอีเอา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 เอ้ายิ้มเสมืนงามเนาะแขีดยังยั้งไปจบูกขีดนะหมดแล้วเลยทั้งๆเก็บแล้วกินเข่ากับอะไ้กินเข่ากับอะไ้บ่ได้เลยเก็บจะบอกนะว่าได้เงินลไปอาห้ลูกให้หลานไปอาขี่ม้าขี่มื้อเออเก็บไว้ดีๆ อโอ้ยนี่เลยคิดเห็นเม็ตู้พี่นหนูไงผมขาวขึ้นกันนี่เปตู้เขากระซัมเจ้านี่แหละเม็ตู้เขาน่ะยาอาเมของเมเขาน่ะเมเขาน่ะเ,เ,เสียแล้วพอเขาเสียเบิร์ล่ะ<อ>ตายเบิร์พ่อก,กับเมเน่ะแต่ว่าอยู่กับเม็ตู้เม็ตู้กับซัเเาามเจ้านี่แหละเท่าซัมเจ้านี่แหละสิบทีพอเท่ากว่าแต่ว่าเจ้าคือแข็งแห้งเด้แข็งขายคือ,อยังดีอยู่เมบอกอย,ยังตักน้ำหาพผนบ่เออหาไพฮาลูกอ่าให้คิดไปว่าไปไปอันน้ำผล บ่มีกับไปพุ่นเฮาไปอันตัดไม่จึงพ่ายพุ่นไป <c oughs> อเอออเาผ้ามาไปาไปหาผ้ามาก่อนพี่น้องเรื่องสิถามเรื่องเคืองเชาตินี่กับบ่มีคนมาแจ้งมาอันบอกนะบ่ล่ะว่ามีไผสิซื้ออย่างมากเลยฮะเพิ่นแจ้งแล้วเนาะโดยเออพอดีมีผู้ใหญ่ทางอันว่านี่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้ถามเบิง่งว่าอ่าเฮือนน้องฝนนี่กันซื้อผ้ากระจาดนี่มันสิจกจักแผ่นไมาสั่นว่าแต่ว่าพอเสียงมาแจ้งแล้วเนาะโเออ ก็ถือว่าคันเพิ่นอ่อมียางฝนเ่ยนะตัวยาได้ฝนเลยโดยห้างห้างโมหรือห้างจริงเฮ้ห้างห้างแล้วห้างห้างโมโดยโอ้ยเด็กหน่อยแลนมาลี่อยู่นี่มันก็บตำตาหรือพ่อแม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยแตนโดยโดยเออมาเชียงพันมาแจ้งเลยนั่นล่ะเนาะโดยอ่าแต่พอถึงว่าเพื่อนน้องเนี่ยปวกขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนปวกขึ้นเลยคันว่านี่ คันลื้อก็คือลื้อบไดเลยลื้อไปเลยแะไรเขาต้องกับจัดปั่วก่อนปั่วมันขึ้นหัวมันขึ้นอย่างมันขึ้นน้ำอนี่แหละขึ้นน้ำเหล้ามันขึ้นน้ำเหล้านี่แหละโดยพาันมีเวลาไหนบ้างออกซะเหล้าอลไรเขาเขาแบบว่าคันมาผู้ใหญ่เพิ่งอยากชดจากซอยนี่คือแบบว่าเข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 าหยุกลงไม้เนาะว่าไงแต่ว่านี่แบบดีดไม้นะพี่น้องมันมันอยากเอ็นมันอยากเอียงนั่นผลเนาะโดยแต่ว่ามันอยากเอียงบางคนมันอาจจะต้านลมต้านฝนมาหลายปีมันอยากเอียงลงมาทางใต้พี่พี่น้องเอ้เพือนนะแต่ว่าเขาแบบว่าเขาซื้อตีนเสาไม้อย่างที่นี่ เอาคนมายุกแรือแตงไม่น้ผลเนาะไอให้มันใส่มันสูงขึนสินะ้ี่น้องมันน่าจะมันน่าจะโอเคกว่าแต่เป็นเป้นปูนี้มีเนาะผลเนาะเป็นปูจจ๊บเจือเนาะเป็นปูนีนาคักยูเป็น้องไยเป้นปูไหมนี่เครื่องไหมนี่งามไม่นีแต่ว่าเครื่องมันนี่ยังดีวิดย้วเครื่องมันพวกเสาพวกอย่างแต่ว่าเรื่องหลังคาบริหัวว่าหลังคาหลังคาบริหัวคือมมีปัญหาแต่ทั้งทั้งผ้ามันดีซื่อนี่เนาะ คันแบบว่าคันแบบว่าคืออ่าคันบุกใช้ผักกระจาดคันเป็นไม้แป้นแล้วเขาตกแต่งให้มันงามขึ้นจ้ะนี่แต่ว่าทั้งพุ่นนี่มันต้องมั่งออกนะพี่น้องทางซานผู้ถนนว่าพูนว่าเห็ดไม้เห็นะแต่ว่ารื้อออกไหมนะฝนเนาะโดยแต่ว่าฟังเบืองพี่น้องตัวนี้กะมีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นถามมาที่ซื้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นอันว่านี่ดอกแต่เพิ่นอ่าทางบ่อเสียงพี่น้องเนาะเพิ่นว่าแจ้งว่าเพิ่นสิซื้อผักกระจาดมาให้เป็นเมล่ะโดย อ่าบอเสียงอันชุ่มผ่ากระจาดมาให้ก็ถือหมายเขาว่าทางผู้ใหญ่บอเสียงมีมาแล้วขนาดเนาะโดยพตรนไหนเครื่องไม้ทางผู้ใัญ่ดีอยู่แต่ว่านี่แป้นล้มมาในเปวกกินน่นลุงว่าโดยแม่นมาฝนโดยแม่<า>นเพราะว่าอาโตไม้แข็งๆนี่เปวกบวกินโดยมันขึ้นกินแต่โตัวอ้อนผมมันขึ้นหอดหลังคาเลยเพีงงยงดอกใบผู้ไอ้นี้เจ้ามาอยู่นี่เจ้าจำคุ้มได้เลยอยู่หลังนี้เลยโดยเออเพราะไงมาอยู่มาแต่น้อยเลยพียงดอกใบตั้งแต่ไม่ตู้แล้วเอามาเลี้ยงเลย ใหญ่ขึ้นมาจำคมได้กับอยู่หลังนี้โดยเออโดยโดยเอาใช้เฮ้เยมีดผ้าอยู่ใช่น่ะเพิ่นได้แล้วฮะเพิ่นได้แล้วได้เลยโดยเอา้าคือจวดจ่าดแถมมาได้ทั้งในแล่ะพอดีอย่าบอกได้ว่าดึกมาแต่ละขั้ว <c oughs> ดึกมาได้ทั้งในเอออันนี้ก็คือคำว่าคำว่าชีอ่าซื้อผ้ากระจาดมาก็ต้องซ่องเทิงพุ่นก็ต้องใช้ด้วยน่ารักเนาะโดย ก็ต้องจ้างคนในเห็ดพี่น้องเลยนี่นะเพราะมันคันซื้อมาแหละก็ต้องจ้างคนตีให้แม่หมดผลคืออาจบอกเนี่ผัวตัวเห็ดเป็นไม่ใช่ละเป็นอยู่ผัวตัวเห็ดได้เนาะที่ออาจใส่ผัวแล้วเห็ดพี่น้องเนาะแบบว่าเขาเขาซื้อมาอาจจีอา่าอันนี้แหละฮ่าซื้อตะกร้ามาเมื่อกี้นี่ว่าซื้อมาให้เจ้าว่าไว้ใส่เสื้อผ้าบัดมาบัดน้องจอยเพิ่นบุมีตะกร้าใส่พี่น้องเลยยังเหลือแต่เอียง ผงสักผ้ากับอันนี้แหละปะ่ะไปเอาไปยืนรถลุงผมไปอ่าพอลุงซื้อมาได้พี่น้องเลยเดี๋ยวตกะก้าเดี๋ยวยังเอาม,ามาั้ยไม่ขวดนุ่มมันมบุมี่สบอโดยบุมีฮะโดยขวดนุ่มมันมาอันลูกนั่นมันมีขวดเดียวโดวยขวดโพโตก็ได้โอ้ยเนาะอ่าขวดนุ่มกับบุ๋มมี่เมตูและย่างไปเจ้าเป็นลมเป็นแรงแน่ไปะจกักทงให้ทงหน้าผู้ขำหัวยขำหงฮะ โดยสบายดีเอื้อยว่าเพื่นว่าแม่ตู้แม่ของน้องฝนนี่แหละไปซื้อขวดนุ่มให้ลูกอันลานสาวเพื่อนปูบ้านโคกบ่อฝนโดยไปซื้อบ้านโคกพวกแม่แง้มรักษณะสถานี้ชุ่มชูงพุ่นโดยอันนี้มาดีๆขนาดกัดตัวนี้บอกกัดตัวนี้บอกอันตัวนี้บอกอันขาดขนาดสายผมลูกมองนู้ห่นอันขาดขนาดโอ้โหอ๋อมันขาดมันหู้ใหญ่ กินเบิดไวสมัครตรีน,น,นะเนาะเออม่ขวดเดียวนี่นะนังโดยให้สั่งเป็นเออทิดเดี๋ยวลุงสิออกไปตลาดเดี๋ยวลุซื้อมาให้ดอกไม,ามาพ้พี่อันว่าเอาอันนี้ก่อนพี่น้องเอลยอันดุงซื้อเพ็บแต่กันน้ำยาปะผ่อนุ่มแต่ซามตะก้าเน่บัดมาบัดทางอันว่าอันน้องจอยเพิ่นักลังซักผ้าอยู่ตะก้าใส,ส่เสื้อผ้ากับบุ้มีน้องเพิ่นกระดาเปิดดูนะเปิดบุ้มเปิดก็เลยนี่นะเอ้าตัวนี้นี่อ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันว่ะลุงเอาปีโป้ให้น้องๆก่อนโดยอ่ะอันนี้ไว้ให้อันว่าลูกก<ด>ินเวลาเด็กน้อยมาเล่นน้ำกัน่นนะเด็กน้อ่ลายด้พี่น้่ยำๆอยู่ชิ้มมือนี่นะโอ้ยโม,มเมนตไกลเนาะสิ้นยำๆอย่างนี้คนเอออันเรื่องอันว่านี่เดี๋ยวลุงชิ้นไปเบิ่ื้องเฮือนน้องอีกเช่นึอง,อนงไปว่าเขาเขาต้องต้องกั้นห้องกั้นอย่างว่าผลด้วยวันนี้เลยละ แต่ห้องนี่คือชิบริกันน้องเนาะโดยเมืองที่ไหนพี่น่องเลยอันว่าทางอันว่าแป่นล้มมันอ่ะสงสัยบ่ามันปวกกันล้มพัดสงสัยอเด้ออันนี้ลูกลานเ่้าฝนโดยบเม้าตามว่มเป็นจริงเลยเขายังไม่ได้เห็นหน้าตาผัวตัวจิกเทือเลยกรบเพน มาแล้วเพิ่นออกแต่เาก็สิบ่ัค่อยเห็นเพิ่นแต่ขำๆเพิ่นกับบางทีเพิ่นก็นอนหน้าเลยบางทีเพิ่นก็ขามาบานอยู่โดยแต่ส่วนลายเพิ่นสิบ่ค่อยเข้าเพราะว่าอยู่หน้าประจำมองงานประจำการอยู่นาโดยเออถ้าแล้วเขาแล้วน้าเพิ่นจังสิได้เห็นเพิ่นอ่าๆว่าบ่ได้านอพี่น้องบางเทื่อดรุ่งหน้สิชวนลูกไ้ฝนก็ไอฝนไป เจบบาะบังผัวแล้วยู่หน้าก่อนไปซอยจุกินอยู่กับอ,อยู่ทงหน้าโหเมนยางอีกอันนั่นน่ะเบาเอาใหายุ่งฝนเอาใหายุ่งฝนเพิ่นเห็นในเมื่อกี้แหงสงสัยเลยเอาแก้เป็นบ่แก้เป็นบ่บาเพิ่นคิดว่าเพิ่นแก้เป็นบ่นเอาให้น้องๆเลยนะนย,าย,ยายยายลูกหลานนะเนี่ยเออโอ้ แบ่งกันอันนี้ลูกตัวแท้ๆเลยตัวนี้เนาะสามสามสาวเลยพี่ลึกเนาะฝนเนาะตัวนี้ก็ได้แต่ลูกสาวว่าได้อยากได้ลูกชายไปเฮ้ยตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นลูกชายแต่มันอุเป็นตอนแรกนี่ที่เอานี่คนที่สามนี่คิดว่าจะเป็นลูกชายโดยออกมาแบบอูเป็นลูกชายโดยเป็นลูกสาวคือเก่าโดยพิษบังคือเก่าบอกว่เป็นพิษบังเราพี่น้องเลยเขอว่าง่ายลูกอยาก็ได้เลี้ยงได้เบิร์ตอะไรแต่ใจจริงเขาก็อยากได้ลูกชายเนาะฝนเนาะว่าไงซะเอาฝนงงนะพี่น้องเอ้เมย์ฝนเหายงงงง เอ้าเอาเอ้าเอาเอ้าเอาสิได้กินยูบุ้นแลเอาเอาโอ้โอ้โอ้โอเก่เจุ๊ยผมเคยกินทัองพี่เคยกินไหมพนเคยกินอยู่แล้วกกินอยู่ดิเลยอ่าเด็กน่อยก็กินมันก็ถือกันพ้นแล้พี่น้องไงพน่ะพนเล่นจิโร่ตัวหู้ว่าลุงแต่ยังน่อยลุงเล่นอย่างเล่นแม่งขับด้อยเ้ยหู้จะแม่งับบอ อยู่ <Who> ตัวเคียวๆได้นะเลยนั่นแหละตะกี้ลุงเล่นนั่นแหละตะกี้นะอ่าเดี๋ยวอันว่าออกไปเดี๋ยวลุ้งซื้ออันนี้มาหายน้องเพิ่นตะก,ก้าเพียงเนาะลุงอันนี้ก็ซื้อกระซือไม่มันอย่าประพนุ่มกับแพบ็บแล้วก็กระซ้ำแล้วก็อันตะก,ก้าใส่เสื้อผ้าแต่ว่าอ่าหายทางน้องจอยไปก่อนหัวทางน้องจอยเพิ่นบ่มีไส้เมื่อเช้านี่เพิ่นซักผ้าเด้ออันนี้ตัวนี้นี่อ่าที่ใหม่ๆนี่สองแผ่นนี่หาจะซื้อมาใส้บ่เด้วันนี้นี่แหละบ่ได้ซื้อเพราะว่าสิเอาให้ บรได้ลื้อตัวนี้ตัวชอ,องแผ่นที่ว่าใหม่ๆนี่มีแต่ว่าเสียลื้อตัวตัวอันเก่าแล้วก็มาตัดใส่ทั้งๆให้มันติดกันอ๋ออันนั้นแหละมอาไงว่าตัวอันนี้นี่เอ้าคันเัาโมลื้อเลยปวกได้ฉลาดป่ะเนี่ยเดี๋ยวคือเขาเขาลื้อออกก่อนเลยเขาเขามาเบิองละเขาไล่เบิ้งปวกก่อนนะแบบว่าเขาต้องหาอย่างน้อยๆต้องขากาปวกพร้อมได้ลุงว่าต้องซื้อซื้อยาสีขากาปวกนะมะเพราะมันมันขึ้นลายเลยคันว่าเขาคันเัาบ้าขาปวกน่ะ โบลือกับโบเป็นยังแต่ต้องขาปวกนะเพราะปวกมันแป๊บเดียวมันกินนี่บ่ฮอดปีเนี่ยนะมูลมัดคือก็เพราะว่าปวกก็ไม่นี่มันถือกันแท้ได้พี่น้องเลยแบบว่าอ่าข้าวเดียวนะว่าไงใช่ไหมว่าข้าวเดียวแบบมันกินแบบว่ามันกินไวสินะโดยแต่ว่ามันขึ้นลายได้ผลในปวกนะนอกผลเนาะขึ้นลายอยู่ขึ้นลายป่ะนะยอยู่เทิงพุ่นกับมีว่ามันขึ้นหอดเทิงหลือเ่ก็ขึ้นขึ้นหอดเทิงแล แล้วมันขึ้นมันขึ้นในในในนี่เดี๋ดยวนาะมัน,นมันขึ้น,นทางไหนผลปกติมันก็จะขึ้นในแถบเหล่านี่แหละเออเมาไงมาอ่าปู๊กกับแปะกับแปะขึ้นกันได้องไอ้ปู๊ปปปปกนี่ขั้นขึ้นชื่ออะไรหินหนามึงเนี่ยมันเห็ดอ่ะเห็นอ่ะเข้าเดียวอ๋ออันนี้ชื่อไม้เทิงไ่้รางไงใส่ตัวนี้นะโดย อลูกขี้ลือเนี่ยกันนี่แล้พี่น้องลูกขี้ลือเนี่ยนี่ก็โอ้ยนาะูยันตพูดน้อยแลนตำผักกาดในโต๊ะเครื่องในตะวันดงเนอะอันนี้นี่ลุงว่าเล่นตำเนี่ช็อตเชาอตเฮ้ชาอตพอต้างแดนก็ได้เอามือกลัวมือไ่้ก็ไปแล้วแม่นมาผลโดยเพยงไดกันชื่อชื่อไม่เนยพี่น้องเนยโอ ป้ามันฮักเบิ้อนไอ้ฝนเลยนี่น่ะเลยเอ,อ้อตกกร,ระวังเลยให้ผู้นิ่งๆน่ะมัให้เขาเล่นไล่กันแล,ล้วล,ลุ้ได้เลยนังเลยอ่าปิ้นท่องเลยนะีย่ะฮ่าพี่น้องเงยตัวนี้ก็คืออันว่าอ่าผักกระจาตัวที่มันบนเอ็นนาที่มันเก่าเนี่ยที่จริงเนี่ยทางขึ้นทั้งนี่บ่ทั้งเฮือนตัวน่ะโดยตัวคือผ้าลูงขึ้นทางแน่นหมู่ว่านนี่น่ะลุูลก <c oughs> จนใจ,ใจสั้น <c oughs> มัดพี่น้องเงย เคยขึ้นทางนั้นเลยเพราะว่าบันไดมันกับบ่ค่อยดีบันไดก็เลยเอามาใช้ทางนี้แล้วมันต่ำเออยด้วยด้วยอ่าอันนั้นคือซีเมนซานเพื่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ร่วมกันมากคือสิลายสิบปีแล้วเบิ่งนี่นะขึ้นไปโอ้ยบ่เม็นตั้งเมื่อวานให้ลุ้งขึ้นประมาณจะหาเทือกนี่อยู่อ่าทางขุว่าอันตรายเด็ดทั้งที่แห่งอันตรายพี่น้องเอ้ยพี่ อันนี้หู้ยุวกันยังอันี่นะกัรนิ่น้อยตกอัน,นี่แม็น,น <c oughs> เมฆฝนโดยกันนิ่งน้อยตกพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะอันนั้นเป็นยังไงน่ะนะบบหุเมตูเพืนเอามาไปอ๋อทางต่อเพื่อเนาะเพราะวันบุญพิมีแบบว่าคมเสื้อของอ่าผู้เฒ่าตาไน่เพื่อนอเสียงเรื่องอ่าว่าขอโทษนะเรื่องปอบเรื่องกะนะฝนเนาะอะไรเงี้นนยแบบว่าเฮาเฮือนเฮามีเน็กน้อยแหละ เอาหางโตหางต่อมาไหวแบบว่าเพื่อนญาติเพื่อนเพื่อนมีความเื่อของเพื่อนแหละว่าไงซะว่าไงคือข้อมเื่อตรงที่แบบทางโบราณโบราณเขาที่เป็นเสื่อกันมาอันนี้ก็เอามามาติดไว้ที่จริงเฮือนนอกนะปวเขึ้นเบิด้ลได้เพื่อนเพื่อนต้งนั่นก็ได้โดยมันเก่าเลยคันลื่อออกมานดิกาคันลื่อคือลื่อออกเบิ้เลยแหละคันลื่อนะเนาะลุงว่านะคันลื่อลื่อออกเบิ้เลย แต่เฮือนนี่มันเซ่แล้วเฮือนน่ะโดยอเฮือนมันเซ่เพราะว่าเสามันเซ่ล่มมาทางนี้โดยอคันว่าคันว่านี่นี่คันว่าเฮาเฮาเป็นอย่างนี้เพราะเรื่องว่าดันไม้แหละตั้งตีนเสาไม้หน่อฝนเนาะเด้อมันจยางนั้นนี่นะพี่น้องคันว่าสิอยู่อยู่ต่อไปนะแต่บ่ได้คิดจะได้เฮ็ดเฮือนใหม่บ่เฮยคิดดิคิดอยู่แต่บ่มีเงินโดยอันเฮือนใหม่ไผสิบ่คิดเฮ็ดเนาะโด้อแต่ไม้มันยังดีดีริใหม่เนาะฝนเนาะ โดยมันเป็นแบบใหม่ใหม่ไม่เค็งอันนี้ไม่เค็งบอกโดยเอออ่าพวกพวกอวกวกันนี้พวกข่าวพวกคือพวกคางพวกอย่างมันี่ไม่ยังคักอย่างนี้พี่น้องเลยอ่าเพราะว่าคันนี้คือเฮ็ดเฮืออโมเดิร์นโมยังสมัยนี้นี่เอาพวกนี้คิดแค่เครื่องเครื่องคงอ่ายังเครื่องหลังคาอย่างเดียวเนาะ,ะไม่พวกนั้นยังเลือ,อร้ายคันว่านั่นนะพีะองแบาเก็บปฏิปทาไม่ไม่ต้องซื้อเลยแต่ว่าคันนี้ มีแต่ลังคาเสาปูนเล็กราคาหุ้นเท่านั้นตัวนี้คือกบไม่เหลาไม่แต่คือผ่านเหลืออีกเฮ็ดเฮือเได้องซองลังคันแบบว่านี่นะตัวนี้นะพี่น้องเพื่นก็อ่า,น,อน,อานี่แหละพี่น้องก็จะว่าเป็นคนอ่าพี่น้องกันก็สะจอยแหละเห็นสะจอยกำลังมาอยู่นี่แหละก็มาตั้งต้นตั้งโต,งต,งตไม่อะไรไปชดไปซอยกันอยู่ในเลือนในอันนี้เฮาอแต่คือพี่น้องเห็นอะไรเนะาะพี่น้องผูญญญ้ใหญ่จะดีเอฟซีเพื่อนก็ให้ความสนใจยันว่าความขยันดุมันน้องเพื่อนนั่นแหละ กระดาษนี่กับลุงเบิง้งคักแล้วอ่ารูปทรงมนันนี่คือสีเมน <c oughs> ดจะจรวดพี่น้องเอ้เมนเว้ยหัวหัวอ่าผุนทางผุนมาเลยผุน่ะเตเซเตเซมาเลยผุน,ผน,ผน,อยนอ่ะอ่าพอตู้มาอ่าผุนโอ้ยนอผ้าร้านตากแดดมาแล้วว่าที่นี่นะจะน่อเป็นไข่หรอกนะพ่อเอ้ยอ่าพ่อพ่อถามเน่กินอยู่บนหลาบงัว กินบ่โดนกินลาบมั่วเนาะโดนเออเข้าชิบไปตลาดโดนเอาเมียนี่ก่อนเอาเมียนี่ก่อนไปสิแมะอันนี้นี่คือน้ำเบาเนาะโดนเอิ้นเอิ้นเพิ่นน้ำเบาเป็นบ้านละพ่อพ่อเสดจอยนี่เอิ้นน้ำเบาเออโอเคเดี๋ยวลุงออกตลาดก่อนเช้นอนเดี๋ยวไปหาแนวอยากได้กินก็พอไหวได้เพี่น้องยังไ่ทันได้กินข้าวเศร้าอยู่ลุงก็ได้เโดนสบายดีพี่น้องไงเด้อหวังว่าน้องเพิ่นสีสบายดีนี่เดี๋ยวพี่น้องเนาะสมแซมเพื่นซ่านมันซองไม้แต่ว่าทั้งอันหลังคาตัวนี้แหละมันอ่า มันเป็นหญ้าเนาะโดยหัวเพราฝนเวลาฝนตกมาเวลาฝนตกมันก็จะเปียกบัดเลยเปียกบัดเลยโดยมันมีอย่างเดือเลยโดยเออโดยโดยฮะพี่น้องเลยมาอีหลามะไม่มาซิซิลีอันนี้ก่อนพี่น้องไปถามประตูแล้วปม่ตู้แล้วก็ะยากเมื่อวานนี่เพป็นว่าเนาะเพป็นว่าเพป็นหยากรึยังปิ้งซิ้นที่เพื่อว่าโดยโอเคปม่ตู้ปม่ตู้ยังพี่น้องปม่ตู้บกกินแมวเขาเนี่ยประตู้แมวเป็นปรตู้แมวเนาะฮะอันนี้ก็คือขอบขั้วน้องฝนน้องเป็น้องกับ ดีแล้วพี่น้องไอ้ทีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ความสนใจทางน้องหล่าเพิ่นเนาะทางไอ้บุญบรรท้อนกับทางไอ้แสนเพิ่นจะให้ไอ้บุญมาถามมึงมาสนไหเนาะพี่นเนาะทางลุงกับทางยุทธวะทางนี้แน่นกับคันมันมีเขามาอะไรกันดีใจน้องเพิ่นโอเคถ้าทำเพี่นเนาะตัวนี้กับทางผู้ตู่นี่กับอันนี้คุณผู้ตู่ อ่ะร้านนะ่ะบุมีบอเกือบไซนั่นมีเกือบไซอยู่บรลานลานะ่ะฮะโอ้ยคือม,มุมคืมมอเมาใช่บ้นเนอะอ่าสิไปออกไปตลาดไปน้ำมันนี่บวยแชเพิ่นบัวยู่เกือบร้านไซเบอร์ยังเกือบนี่นะเบอร์ยังมันอกเบอร์ติดนีนยน้อนยติดน้อยน,น้อยเนาะเอเอ บอกว่าปีปีปีหนึ่งปีปีปีครึ่งพี่น้องเอ้ยปีครึ่งเฮ้ยชุบน้ำเซ็ตแน่นผู้ดังลานเนี่ยเด้ออ่าหนูเนี่ยมันแหละเล็กน้อยเนาะเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้เพื่อนเพอดีเพิ่นให้มาสอบมาถามเรื่องเฮือนน้องน้ำฝนน้องเพื่องก็ถามให้พี่ให้น้องในที่น้ำกันแล้วน้องพี่อนเนาะฮะว่ามีผู้ใหญ่จะดีทั้งบมเสียงมาเสร็จมาเอาอยู่ดีมีแห้งยีเจ็บยีจนลำลำไปด้วยพี่น้องว่าไปแล้วบายบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ